โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mr. Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมมีเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับใครที่เป็นสายนะครับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็น IG Twitter TikTok Facebook หรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับผม YouTube อย่างเงี้ยครับผมใครที่กำลังเป็นสายที่กำลังเริ่มต้นใหม่นะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมมีเว็บหนึ่งนะครับจะมาแนะนำในแนวทางนะครับสำหรับใครเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะเรียกว่าจะพยายามที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มจำนวนผู้ติดตามหรือเพิ่มไลค์ให้ตัวเองครับเพราะว่าช่วงแรกๆนะผมเข้าใจนะครับว่าทำการตลาดแต่ละครั้งนะครับเวลาที่ใช้ให้คนมาดูเราซึ่งมันน้อยมากนะบางทีเราอาจจะต้องเพิ่มวิวสักนิดนึงเนี่ยเพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยที่เขาเข้ามาเขาอาจจะเห็นว่าแบบในคลิปของเรานะครับวิวสูงนะครับควรที่จะเข้ามาดูนะครับซึ่งผมบอกกันว่าผมยังไม่ได้ลองใช้นะครับคือเป็นเว็บเนี่ยผมเพิ่งจะ ใช้ครั้งแรก ก็น่าจะทำครั้งนี้นะครับพร้อมเพื่อนๆเลยนะผมก็วันนี้นะครับผมมาจะแนะนำเว็บตัวนี้ครับชื่อเว็บเดียวนี้ครับผม KKM 101นะเพื่อนๆเว็บตัวนี้นะครับจะบอกในการปั๊มไลค์ปั๊มวิวปั๊มผู้ติดตามนะผมที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับ เขาก็บอกว่าเราคือผู้บริการปั๊มไลค์ปั๊มวิวที่ผู้ติดตามมากที่สุดตอนนี้ครับบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะผมซึ่งออเดอร์วันนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของออเดอร์เขาที่เขาขายไปนะวันนี้นะครับผมออเดอร์ก็596ออเดอร์ครับผมออเดอร์ที่ขายไปก็ 30,000 กว่านะก็ถือว่าเป็นเว็บที่ค่อนข้างที่จะมีความน่าเชื่อถือเว็บนึงนะครับเพื่อนๆผมก็เลยเอามาแนะนำแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูนะผมซึ่งวันนี้นะฮะก็ขั้นตอนแรกผมอยากให้เพื่อนๆนะครับลองไปสมัครกันก่อนนะครับก็กดที่ว่าหัวข้อคำว่าสั่งซื้อบริการนะผมแต่ว่าพอดีว่าตัวผมเองนะครับผมสมัครไปแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าผมออกไปข้างนอกนะครับมันจะกลายเป็นว่า ที่ผมสมัครไปนี่จะไม่มีประโยชน์แล้วเพื่อนๆลองไปสมัครดูกันได้นะผมนะใครที่สามารถใครที่จะทดลองใช้เรื่องของปั๊มวิว YouTube หรือว่าปั๊มไลค์ปั๊มเม็ดต่างๆนะครับทำที่เว็บ KKM101 ได้นะครับผมโอเคไม่รอช้าเริ่มเลยนะผมจะกดที่หัวข้อของคำว่าสั่งซื้อบริการนะครับ ซึ่ง ถ้าใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็จะมีหน้าให้เราสมัครนะครับแต่ว่าใครที่สมัครแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้าแบบนี้เหมือนผมนะผม ก็จะประมาณนี้นะครับหัวข้อที่เขามีเลือกก็จะมีหัวข้อคำว่าเลือกซื้อนะครับบริการทั้งหมดออเดอร์เติมเงิน API แนะนำเพื่อนนะครับเช่าเว็บปั๊มไลค์แจ้งตัวปัญหาครับแมสออเดอร์อัปเดตใหม่แล้วก็ติดต่อเรานะผมซึ่งจริงๆแล้วนะครับหลักๆเวลาที่เราทำการตลาดออนไลน์นะผมก็อยากให้เพื่อนๆไปดูหัวข้อคำว่าออเดอร์ทั้งหมดก่อนนะครับเอาโทษทีครับบริการทั้งหมดกันนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปนะผม ไปดูก่อนนะครับว่าบริการที่เราต้องการที่จะทำเนี่ยครับมันมีบริการตัวไหนครับสมมุติว่าผมทำ TikTok ขึ้นมาตัวเนี่ยผมต้องการจะเพิ่มวิว TikTok เนี่ยผมก็ดูบริการนะผม rate ราคาขั้นต่ำคือ100นะครับอันนี้คือยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังนะครับขั้นต่ำคือ100วิวนะครับผมจะมีเสียค่าบริการเนี่ยประมาณ 0. กว่าๆนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะถูกนะครับก็เรียกว่าผมพยายามที่จะหาอะไรใหม่ๆแปลกๆนะมันเพื่อนๆได้ดูเนาะเวลาแบบเหมือนที่บอกนะใครที่กำลังทำการตลาดแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่มีคนดูจะต้องหาวิธีที่เป็นตัวช่วยนะครับเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้แบรนด์ตัวเองนะผมก็ประมาณนี้นะฮะก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าตัวนี้อาจจะเป็น ID เนาะแล้วก็นี่คือ description นะผมรายละเอียดนะครับแล้วก็ rate ราคาแล้วก็ขั้นต่ำสูงสุดเท่าไหร่นะผมทีนี้นะครับถ้าอยากรู้รายละเอียดให้มากกว่านั้นนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ตัวนี้นะผมดูคำว่าดูรายละเอียดนะฮะกดเข้าไปนะผม อาจจะพูดเร็วนิดนึงนะเพื่อนๆพอดีเป็นหวัดนะครับถ้าพูดช้าเดี๋ยวไอนะฮะ <coughs> นี่ก็ไอกันนะ ก็เขาจะมีรายละเอียดข้างในนิดนึงนะครับผมอย่างคุณภาพสูงสูงสุด 10 ล้านเนี่ยผมเริ่มต้น0ถึง1ชั่วโมงก็เรียกว่า เริ่มต้นปั๊มวิวตั้งแต่0ถึง100วิวเนี่ยแค่1ชั่วโมงนะครับถือว่าเร็วนะฮะความเร็วก็ 1M ต่อวันนี้ผมไม่เข้าใจนะครับคืออะไร อันนี้ก็เป็นลิงก์ตัวอย่างนะผมสามารถก๊อปลิงก์นะครับ สมมติว่าเพื่อนๆมีลิงก์ TikTok ลิงก์ใดลิงก์หนึ่งนะครับ ก็ คลิปของเราอ่ะ มันจะมีหัวข้อคำว่าคัดลอกลิงก์ ให้เพื่อนๆไปก๊อปหัวข้อคำว่าคัดลอกลิงก์มานะครับ แล้วก็ก๊อปมานะครับ ทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ข้อของการเติมเงินเนาะเข้าไปครับ การเติมเงินของเว็บ KKM 101 ที่ผมเอามาให้ดูวันนี้นะครับ ผมเรียกว่าค่อนข้างที่จะเติมง่ายนะ แต่ว่าเขาจะมีcondition นิดนึงหรือว่าเงื่อนไขนิดนึงนะครับ เป็นการเติมขั้นต่ำ50 บาทนะผม แล้วก็จะมีทั้งการสแกน QR code โดยใช้แอปพลิเคชันโทรศัพท์นะครับ หรือว่าใช้ True Money Wallet หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ True Money Wallet นะครับ อย่างเนี้ยผมล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งเติมเข้าไป 2,000 นะผม ก็เป็นการเติมผ่าน QR code นะครับยกตัวอย่างนะผมสมมติผมจะเติมผ่าน QR code ใช่ไหมครับ ผมใส่จำนวนเข้าไปว่า 2,000 แล้วกันนะฮะ แล้วก็กดเติมเงิน ทีนี้ครับผมตัวเว็บไปครับเขาจะgenerate หรือว่าสร้าง QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็จะทุยลิ้นเป็นไรเนี่ย เพื่อนๆก็จะสามารถสแกนตรงนี้เพื่อเติมเงินได้เลยนะฮะก็ขออนุญาตปิดไปเลยนะครับผม วิธีการนะครับ หลังจากที่เติมเงินเข้ามาแล้วทำไงต่อเพื่อนๆไปที่หัวข้อคำว่าเลือกซื้อตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ อาจจะมีเสียง Facebook หลุดเข้ามานิดนึงนะฮะลืมปิด Facebook นะฮะยกตัวอย่างนะครับเพื่อนๆ TikTok กำลังมาแรงนะครับผมสมมติว่าผมเพิ่มวิวนะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อคำว่าเพิ่มยอดวิว TikTok อัตโนมัตินะฮะ ทีนี้ครับเพื่อนๆลิงก์ครับผมอาจจะใส่เพื่อนๆให้ดูไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับเพราะมันเป็นลิงก์ของคนอื่นนะฮะอาจจะมีลิขสิทธิ์เรื่องของกฎหมายเรื่องหน้าตาอะไรพวกนี้นะครับผมขออนุญาตจะไม่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับเพื่อนๆก็แค่ไปที่ TikTok ของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยไปเลือกดูนะครับว่าต้องการจะเพิ่มยังไง แล้วก็ไปที่หัวข้อคำว่าแชร์แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับคัดลอกลิงก์นะหรือว่าณเวลานี้มันยังอยู่ตรงหัวข้อคำว่าแชร์ใช่ไหมแต่ณเวลาที่เพื่อนๆได้ปั๊มเนี่ยปั๊มผู้ติดตามหรือวิวเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นแล้วนะฮะยังไงก็ไปก๊อปลิงก์มาให้ถูกนะครับผมแล้วก็วางลิงก์ไว้นะครับหลังจากนั้นนะเพื่อนๆก็ใส่ปริมาณนะสมมติผมต้องการจะปั๊มคนดู 2,000 วิว ค่าบริการก็แค่ 0.196 ซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรถูกครับถูกมาก คือใครที่กำลังเป็นสาย TikTok ที่ต้องการสร้างกับว่าอะไรที่เป็นความน่าเชื่อถือ TikTok นะครับ เว็บไซต์ KM101 ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะผมว่าเป็น rate ราคาที่ค่อนข้างจะถูกมากเนาะซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้แนะนำให้แบบปั๊มเรื่องอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการเหมือนหลอกเขาหลอกเรานะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆในการสร้างแบรนด์ตัวเองนะครับสำหรับใครที่ไม่มีชื่อเสียงนี่เหมือนผมเนี่ยผมอาจจะไม่มีชื่อเสียงเลยนะก็อาจจะต้องใช้วิธีในการแบบเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูเพื่อที่จะ สร้างความน่าเชื่อถือนิดนึงนะผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็กดคำว่าสั่งซื้อไปนะครับ ถามว่าสั่งซื้อแล้วไปไหนครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมกดเข้าไปที่หัวข้อคำว่าออเดอร์ทั้งหมดให้ดูนะครับกดเข้าไปครับอันนี้หัวข้อที่3นะครับเพื่อนๆ หลังจากที่กดเข้าไปนะครับ อันนี้คือก่อนหน้านี้ผมปั๊มYouTube วิวไว้นะครับ แต่ไม่ใช่ของผมนะครับ เพื่อนปั๊มไว้นะฮะ <laughs> แต่จะเข้าใจผิดนะครับว่าผมปั๊มด้วยเหรอ ไม่ได้ปั๊มนะฮะ คลิปทั้งหมดที่ผมลงคือออร์แกนิกล้วนๆเลยนะฮะ โอเค ออร์แกนิกเพื่อนๆเข้ามาดูต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามกันมากๆนะผมไม่ว่าจะเป็นคลิปตั้งค่าหรือเกมนะครับนอกเรื่องนะผม ก็ตรงนี้นะครับจะเป็น ID ที่เพื่อนๆซื้อไปนะครับก็คือวันที่เพื่อนๆเริ่มเมื่อไหร่นะผมแล้วก็ตัวนี้ครับผมจะเป็นลิงก์ที่เพื่อนแปะไว้นะครับค่าบริการของผมเมื่อกี้นะครับ 77.63 นะฮะผมปั๊มไป 1,000 วิวนะครับผมก็เสียไปเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละอ๋อค่าบริการ 7.763 77.63 ก็คือ 1,000 วิวที่ผมทำไปแล้ว ซึ่ง TikTok ครับเพื่อนๆถูกกว่ามากครับ TikTok โคตรถูกเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นแล้วเนาะ 2,000 วิวใช่ไหมฮะประมาณ 0 บาทเองไม่ถึง 1 บาทด้วยซ้ำนะเรียกว่าค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะผมแล้วก็จะบอกกล่าวให้เพื่อนกันประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีสถานะด้านบนนะครับตอนนี้คือของผมกำลังดำเนินการใช่ไหมครับ จะมีกำลังรอดำเนินการกำลังดำเนินการเสร็จสมบูรณ์เป็นบางส่วนกำลังประมวลผลหรือยกเลิกนะผมถ้าใครที่เจอปัญหาในการใส่ลิงก์ผิดหรือว่ามีปัญหาปั๊มวิวปั๊มคอมเมนต์ไม่ขึ้นอันนี้คือที่ผมบอกต่อนะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเขานะฮะก็ให้เพื่อนๆกดเพจที่หัวข้อคำว่าติดต่อเรานะครับเพื่อไปติดต่อไปที่ contact ของ Line แอดนะฮะก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการทดลองใช้เว็บ KKM101 นะครับผมยังไงใครที่ติดปัญหาสามารถทิ้งเอาไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้แล้วไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาอยู่กับผมนะครับ Mr.Kanun Gamer รับผมรักทุกคนมากๆจริงนะครับที่ทำให้ผมมาถึงยอดติดตามตอนนี้จะไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่พามาถึงได้ไกลขนาดนี้นะฮะขอบคุณทุกคนมากนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผม สวัสดีครับ